วันนี้ตอนสายๆ หลวงพ่อ ก็คงจะได้ไป อำเภอภูเรือ งาน วันเกิดของหลวงพ่อชาลี ธีระธรรมโม เจ้าคณะอำเภออำเภอนายูง ที่ท่านได้ ออกจากภูกรไปท่านท่านไปตั้งสำนักใหม่ <coughs> กันปีกวิเวก ที่ อำเภอภูเรือ ไปจัดงานที่นั่น <coughs> หลวงพ่อคงจะได้ไป งานของท่านตอน สายๆบ่ายๆ แต่จะได้พักค้างหรือไม่ ก็ยังดูๆก่อน ถ้าไม่มีอะไรก็คงจะกลับมานะลูกหลาน <coughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปด มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ในวัดของเราก็ เนี่ย ไม่รู้งาน พอเตรียม ตัวจะเข้าพรรษา ต้องก่อนที่จะเข้าพรรษาไม่ใช่ว่าปุบปับจะเข้าเลย ไม่ได้นะต้องเตรียมเตรียมสถานที่ ผู้คนที่จะมาเกี่ยวข้อง ก็จะต้องได้จัดเตรียม ขนาดพระกรรมฐานอยู่ในป่าดงพงไพรสมัยหลวงปู่มั่น พระองค์ไหน จะไปเที่ยวตลอนตลอนจวนจะเข้าพรรษายังมาซุบมือเปิบนะโดยมากหลวงปู่มั่นจะดุทันที แล้วก็พระที่อยู่กับหลวงปู่มั่น หลวงปู่ล่ายังพูดอยู่ ให้ฟังนะ จวนจะเข้าพรรษาแล้วยังเดือนเดียว ยังไม่ได้ ก็ยังมาอยู่ที่วัด หนองผือนาในอยู่ หลวงปู่ว่าท่านจะจำพรรษาไหนปีนี้ หลวงปู่ล่าหลวงพ่อยังจำไม่ลืมนะบ้านโคกกะโหลง หลวงพ่อไม่เคยเห็นบ้านโคกกะโหลงนะ ทำทำไมไม่ไป เตรียมสถานที่ก่อนที่จะเข้าพรรษา ไปอย่างน้อยก็สัตว์สาราสิงเขายังเตรียมลวงเตรียมหลังเขาจะพักที่ไหนเขาจะอยู่อย่างไร ท่านจะจำพรรษาท่านจะทำยังไง ท่านต้องไปดูที่ตรวจสถานที่สิ ไม่ใช่ว่าเข้าพรรษาแล้วกุฏิก็รั่ว โรงครัวไฟก็รั่วฟืนก็ไม่มี ท่านจะทำอย่างนั้นได้ยังไงก็ต้องไปหาเตรียมไว้ก่อนสิ บางทีเจ็บไข้ได้ป่วยบางทีต้มน้ำซักผ้านะมันต้องอาศัยฟืนไม่ใช่จะไปเอาฟืนเปียกๆในป่าเอามาใช้ ท่านต้องเตรียมการ โอ้ หลวงปู่ล่าพูดให้ฟังหลวงปู่มั่น ดุมากเข้มงวด คือไม่รู้จักเตรียมการนะ ขนาดพระจะจำพรรษายังท่านยังให้เตรียมการนะ เพราะนั้นว่าเวลา หลวงพ่อจะไปธุดงค์ที่ไหนก็ตามนะ หลวงพ่อจะต้องเข้ามาก่อนเดือนพฤษภา พอวิสาขะเสร็จแล้วหลวงพ่อจะต้องรีบเข้ามา เข้ามาเพื่อจะได้เตรียมสถานที่จำพรรษาว่าจะควรจะทำอย่างไร ไม่ใช่ว่าจะให้หมู่พวกเพื่อน สมัยก่อนมันมุงหญ้าเนี่ยกุฏิบางหลังก็มุงหญ้า พระต้องช่วยกันหาหญ้ามามุง แล้วก็ทำฝาทำพื้น บางทีก็ฟื้นผากฝากก็มีฝา ไม้ไผ่ก็มีมัน ไม่เหมือนไม่ถาวรเหมือนทุกวันนี้นะ จากนั้นก็หาฟืน ฟืนมันจำเป็นได้ใช้พระอยู่ในป่าต้องต้มน้ำ ต้มน้ำซักผ้าบ้าง แต่ก็ใน เวลาฝนตก กลางวันเนี่ยหลวงตาเนี่ยท่านจะให้จุดไฟนะ ให้มีควันไฟท่านว่า คนมนุษย์ของเราเนี่ยต้องอาศัยความ ร้อนหรืออาศัยควันไฟพอถูกควันไฟมันรู้สึกมัน <laughs> มันหายใจโล่ง ต้องจุดไฟเอาไว้นะ หลวงตาที่ท่าน อยู่บ้านตาดพอฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยท่านหลวงตาจะให้สุมไฟที่โรงครัวไว้ให้มีควันไว้ ถ้าเผื่อมาพระมา องค์ไหนผ้าเปียกมาก็จะได้มาย่าง ไฟ ให้มันแห้ง อันนี้เป็นต้น นี่นะ ก่อนเข้าพรรษาสรุปแล้วก็คือท่านให้เตรียมการ ความพร้อม ไม่ใช่ว่าเข้าพรรษาเสร็จแล้วไปทำงานนั่นทำงานนี่ พอออกพรรษาก็แปลว่า งานเสร็จพอดี ท่านบอกอย่าไม่ควรเป็นอย่างนั้น ถ้าว่าเราเตรียมพร้อมไว้แล้วนะพอเข้าพรรษาแล้วก็จุดงาน ก็ตามองค์ต่างภาวนาของใครของเรา อยู่ในความสงบ ใครจะท่องปฏิโมกข์ใครจะอดอาหารใครจะภาวนา คือในพรรษาต้องอิสระนะ แต่ในวัดของเราปีนี้ก็ หลวงพ่ออนุญาตให้เขาทำกุฏิแต่ทำไมหลวงพ่อจึงอนุญาต หลวงพ่อมันเอกเทศมันวัดของเรามันห่างไกลมันไม่ได้รบกวนใครในจุดนั้น และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ใช้ ไม้โดยมากจะเป็นเหล็ก ความเสียงดังโป้งๆปังๆเนี่ยคงจะมีน้อยมาก <coughs> แล้วก็วัดของเราเป็นพันกว่าไร่นะ หลวงพ่อก็พิจารณาดูแล้วนะแค่ว่าไม่รบกวน สำหรับผู้ที่ ไปภาวนา ใน แถบนั้นเพราะวัดมันห่างอยู่นะ นี่แหละอันนี้ก็คือ การที่จะทำอะไรจะอนุญาตอะไรหลวงพ่อก็ได้คิดเหมือนกันนะ คิด รอบคอบ พอสมควรไม่ให้กระทบกระเทือนเสีย เพราะในช่วงที่เข้าพรรษาเป็นช่วงที่ภาวนา เป็นช่วงที่สงบสงัด และก็พร้อมกันหลวงพ่อก็บอกพระอีกว่าพนักงาน ไม่ให้มาเพ่นผ่านมาแถวศาลาออกนู่นทาง ศาลานอกเลาะกำแพงออกไปนู่น อย่าให้มาเพ่นผ่านแถวนี้นะ แถวนี้เป็นแถวพระนะเนี่ยหลวงพ่อก็บอกกำชับพระอีกเหมือนกันพระพระให้ฟังเอาไว้นะ ให้พวกท่านทั้งหลายฟังเอาไว้ทำเขาจะมาก็ไปทางนู้น เราจะสงเคราะห์อนุเคราะห์ยังไง ดูแลการงานกันนะ เขาก็คงจะไม่ได้ใช้เสียงดัง เพราะเป็นงานปูนเกือบทั้งหมดนะ และก็วันที่หนึ่ง เป็นวันบวชพระของพวกเรา ในพระ นาคของเราก็สิบสี่ เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นสิบห้านะ แต่ที่ยังไง บางนาคบางกลุ่มเขาคงจะไปบวชที่อื่นก่อนแล้วยังค่อยเข้ามา พอไปหา ญาติผู้ใหญ่คือปู่ย่าตายายพ่อแม่อายุมาก อยากจะเห็นลูกหลานบวชคงจะไปทำพิธีซะก่อน บวชให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายซะก่อนยังค่อยกลับมา มาจำพรรษา ที่วัดของเรา สรุปแล้วก็คือวัดของเราเดี๋ยวนี้ขณะนี้ก็มีพระทั้งหมดสามสิบกว่ารูปนะสามสิบหกรูปนะ องค์ที่ไปทำธุระก็ยังมีอยู่ นั่นละวันเข้าพรรษานั่นแหละจะมากน้อยอย่างไงแค่ไหน คงจะรู้ รู้ได้ รู้ชัดเจน แต่เดี๋ยวนี้กำลัง ไม่รู้องค์ไหนเป็นองค์ไหน แต่ก็คงจะไม่เกินคงจะไม่ถึงห้าสิบกระมังนะหลวงพ่อคิดเพียงแค่นั้นนะ หรือถึงห้าสิบก็คงจะเป็นห้าสิบต้นๆนะ อาจจะไม่ถึงนะ อาจจะที่สิบกว่า แต่ถึงยังไงถึงจะมากหรือน้อย ก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เหมือนกับเราไปทำงานห้างสรรพสินค้าน่ะ ถึงจะมีพนักงานมากน้อยขนาดไหนต่างคนก็ต่างทำการทำงาน และก็เงินเดือนของใครของเรา นี้ก็เหมือนกันมาอยู่ในวัดหลวงพ่อ ทำมาแล้วก็ขี้เกียจเดินโยกมขี้ขี้เกียจภาวนา ทำความเสียหายอีกต่างหาก ก็แปลว่าพนักพนักงานคนนั้น ใช้ไม่ได้เสียหาย แต่มาพนักงานคนใดเข้ามาเนี่ยทำงานห้างสรรพสินค้า มีแต่ทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับห้างสรรพสินค้าคนนั้นก็เป็นที่ยกย่องเชิดชู ของห้าง ตัวเองก็ได้รับเงินเดือนดี นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละการมาภาวนาในวัดของหลวงพ่อ ไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อแล้วจะดีทั้งหมดไม่ใช่นะ ถ้าดีทั้งหมดหลวงพ่อกิ้งกือป่องจิ้งจกตุ๊กแก ลิงข้างบางชนีอยู่ในวัดของพ่อเนี่ยเต็มไปหมด เราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นพระไม่เห็นว่ามันดีนะ เพอเพอเห็นลิงอยู่ข้างๆ พวกเราเดินไปมันยังหญิงแค้วยังหญิงเขี้ยวอีกต่างหาก มันหวงถิ่นของมันนะ ไม่ไม่ใช่ว่าจะหญิงเขี้ยวแต่ใส่แต่พวก ศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อไปมันก็หญิงเขี้ยวใส่หลวงพ่ออีกเหมือนกันมันว่ามันเป็นเจ้าของวัดปะนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ เราไปณสถานที่ใด ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนานะสรุปแล้วนะเป็นคนดีเป็นพระดี เป็นศรัทธาญาติโยมที่ดีนะ เกิดมาในพื้นแผ่นดินก็เป็นประชากรที่ดี อยู่ในกรอบ ของ กฎหมายบ้านเมือง มาบวชก็อยู่ในหลักพระธรรมวินัย เป็นศากยบุตรเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ที่ดี ถ้ามีอะไร การมาอยู่ด้วยกันมากมายหลายท่าน ก็ปรึกษาปารภกันมีผู้น้อยมีผู้ใหญ่ ผู้มาอยู่ก่อนก็ให้ความอบอุ่นแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวน้องๆนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็น ในระดับถ้าจะว่าเป็นพ่อบ้านก็ได้เป็นเจ้าของ เจ้าของบ้าน ก็มองก็มอบมอบให้ พวกเราท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันนะได้รับการศึกษา ทางโลกมา ก็ไม่แพ้กัน พอมาอยู่ด้วยกันนะเออนะอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควร หรือว่าสิ่งไหนที่มันจะทำให้ไม่สบายเดือดร้อน หรือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่สบายก็บอกมานะ พวกเรา ผู้อยู่ด้วยกันนั้นนะบอกมานะ หลวงพ่อเองก็ได้ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ โรงพยาบาลมากต่อมาก พาด ขอร้องไปที่ไหน บอกไปที่ไหนท่านเหล่านั้นก็คงจะไม่ปฏิเสธนะ เพราะอะไรเพราะว่าหลวงพ่อได้ ช่วยสงเคราะห์ ช่วยเหลือท่านเหล่านั้นในเมื่อหลวงพ่อจำเป็น หลวงพ่อขอร้องท่านเหล่านั้นก็คงจะไม่ปฏิเสธนะ นี่แหละอันนี้คือหลวงพ่อเขามั่นใจ เวลาพระเณรของหลวงพ่อมากมายเจ็บไข้ได้ป่วยหลวงพ่อก็ ไม่ได้คิดหนักใจ ถ้าหากว่าอยู่ถึงคราวมันนะอยู่ที่ไหนก็ตายนะ ไม่ว่าท่านผู้ใดอยู่ณสถานที่ใดหมอจะดีขนาดไหนก็เถอะ ก็ไม่มีใครที่จะละเว้นไปได้ ถึงคราวมันแล้วนะ นี่แหละแต่ว่าช่วงที่รักษานะเราก็จะต้องรักษา คิดว่าไม่มีปัญหาในการดูแลรักษา เนี่ยหลวงพ่อก็มั่นใจนะลูกหลานนะที่พระเณรที่มาอยู่ด้วยหลวงพ่อถือเสมือนว่า เป็นนิ้วเป็นไม้เป็นมือ ของหลวงพ่อทั้งหมดเป็นอวัยวะของหลวงพ่อเมื่อรับเข้ามาแล้วกันนะเป็นคนของหลวงพ่อ มีความไม่สบายใจเรื่องอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร ก็บอกหมู่ถ้าไม่กล้าบอกหลวงพ่อนะ ถ้าบอกหลวงพ่อได้หลวงพ่อก็บอกมาหลวงพ่อก็ฟังทั้งหมดนั่นนะ การอยู่ด้วยกันมันต้องมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน มันไม่อยู่ด้วยกันนานหรอกเพียงสามเดือนจากนั้นก็แยกย้ายกัน สิ่งไหนที่มันดี ก็หันหน้าเข้าหากันสิ่งให้ที่มันดี จากนั้นสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจไม่ถึงร้อยปีต่างคนก็ต่างไปของใครของเราละ ถึงจะโกรธโมโหโกธายังไงถึงจะรัก ยังไงก็ตามนะต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันในที่สุดนะ นอกนั้นก็มีพวกเราก็เดินทางใครเดินทางเราเลยแต่ร่างกายเนี่ยทิ้งไว้ในโลก แต่ดูตัวนามธรรมคือจิตใจนั่นนะจ๊ะ เราได้สั่งสมบุญกุศลไว้ไหม เรามีบาปอกุศลไหม เราจะเดินทางต่ออีกนะท่าน ข่าวนั่นแหละอัตหิอัตโนนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจากบุญกับบาปท่านเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าเรามีแต่ทำแต่บาปคิดแต่บาปพูดแต่บาป บาปก็จะให้ผลถ้าเราคิดแต่บุญทำแต่บุญ พูดแต่เรื่องบุญบุญก็จะให้ผล ไปสู่ปรโลกภายภาคหน้า ถ้าพวกเราอย่างในอยู่ในโลกนี้ก็เถอะนะ คิดอะไรมีแต่คิดแต่จะขโมยเขา คิดมีแต่มีแต่เบียดเบียนเขา คิดมีแต่จะรังแกเขามีแต่เอารัดเอาเปรียบเขานะ เราคิดอยู่ในโลก ผลที่สุดเขาพวกเราก็ติดคุกใช่ไหม ไปที่ไหนไม่ได้ ตรงติดคุกนะ ถ้าพวกเรามีแต่คิดสร้างสรรค์มีแต่คิดดีมีแต่คิดช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ คิดดีทำดีพูดดีในมวลมนุษย์ ประกอบแต่คุณงามความดี คนนั้น เขาก็ต้องไปดี อยู่ที่ไหนก็ดีดีหมดเพราะอะไรเพราะเขาแต่ทำแต่ความดี แต่คนที่ทำทำ ชั่วชั่วนะมันตรงกันข้ามนะลูกหลานนะไปที่ไหนเดือดร้อนวุ่นวายเผลอๆเขาจับไปขังไปก่อน <coughs> เพราะอะไรเพราะว่าปล่อยออกมาก็ทำให้ ชุมชนเดือดร้อนนะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะไปมองคนอื่นให้มองมองตัวของเราเองทีนี้ ย้อนมามองตัวของเรา ตัวของเรานี่ขณะนี้มันเป็นยังไง อย่าลืมเจ้าของทีนี้ ถ้าพวกเราลืมเจ้าของนั่นนะมองแต่คนอื่นว่าแต่คนอื่นเลวคนอื่นไม่ดี แต่ที่แท้ตัวเองไม่ดีไปหากัดด่าไปหมด แล้วจะเป็นยังไง ทำให้เดือดร้อนไปทุกแห่งทุกหนจนไม่มีใครที่จะคบค้าสมาคมกับเรา เพราะอะไรเพราะเราเนี่ย การคิดการทำการพูด ไม่มี สูงมีต่ำไม่มีสัมมาคารวะ ไม่จัก รู้จักในการ วางตัวสรุปแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะในพรรษานี่นะ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เราจะเอาอะไร เราควรจะตั้งจิตอธิษฐาน คำว่าอธิษฐานคำนี้ถ้าพูดไปแล้วก็ถ้าไม่แปลเป็นความหมายออกมาเราก็คงจะเป็นเรื่องของพระของเจ้าไป คำว่าตั้งจิตอธิษฐานคำนี้ก็คือความตั้งใจมั่นนะ แปลออกมาก็คือความตั้งใจมั่น ในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันตั้งใจมั่นนะ ข้าพเจ้าจะงดดื่มสุราในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะงด บุหรี่ ในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะมี รักษาศีลห้าในพรรษานี้ทุกวันพระอะไรก็ว่ากันไปเราจะทำบุญตักบาตรทุกวัน อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เพราะนั้นล้วนแล้วจะเป็นสัจจะ แต่ถ้าถ้าเราไม่มีสัจจะนะโลโลเละ โลกเลกโลเลไปเรื่อยเลอะเลอะเลือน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 ลางลางไปเรื่อย เพราะอะไรเพราะไม่มีสัจจะอย่างพวกเราท่านทั้งหลายที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนึกดูก็แล้วกัน ไม่ต้องถามใครเราถามตัวเองนั่นแหละที่ผ่านมาเป็นยังไง แต่บัดนี้เอาเถอะข้าพเจ้าจะมีสัจจะ คืออธิษฐาน มีอธิษฐานในจิตใจจะเป็นผู้ตั้งใจมั่น ในพรรษาสามเดือนเนี่ยเราจะทำอะไร เราจะท่องสวดมนต์ให้ได้ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นให้ได้ในพรรษานี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคุณูปการเป็นผลประโยชน์ถ้าเราทำ ตั้งสัจจะไปในทางที่เป็นประโยชน์นะ ถ้าหากว่าเราตั้งสัจจะไปในทางโทษโทษมันก็โทษมหาศาลเหมือนกันนะ เออ ข้าพเจ้าจุดเนี่ยนะพยายามตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้ฆ่าคนอย่างนี้ คือได้ให้ขโมยของเขาเนี่ยให้ได้เงินเท่านั้นเท่านี้เบียดบังเขา ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้นะอันนี้ว่าตั้งจิตตั้งใจไปในทางที่ชั่วนะมันก็ได้ชั่วอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ มันเป็นเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ เขาว่าปัญญาก็เหมือนกันทุกอย่างนะมันเป็นสองดาบสองคมทั้งหมดนะ ถ้าใช้ปัญญาไปในทางที่ถูกสัมมาทิฏฐิมันก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ถ้าใช้ปัญญาไปในทางมิจฉาทิฏฐิกูมหันปลายเหมือนกันเบียดเบียนคู่คนไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ พอใช้ปัญญาแต่คนโง่มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ขนาดปัญญา เออก็ ยังทำให้เสียหาย มากมาย ถ้าใช้ไปในทางที่ดีดีมีคุณอนันต์ ถ้าไปคิดไปในทางที่ชั่วใช้ปัญญาไปในทางที่ชั่วเป็นโทษมหันต์เหมือนกันนะ เออความเพียรก็เหมือนกันถ้าเราใช้ไปในทางที่ดี สัมมาทิฏฐิมันก็เป็นประโยชน์เพียรพยายามสร้างคุณงามความดีพยายามเล่าเรียนหนังสือประกอบคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง มันก็เป็นความเพียรที่ดีถ้าเพียรพยายามจะเบียดเบียนพยายามฆ่าคนพยายามจะรังแกคนพยายามทำความชั่ว มันก็มีมากอีกเหมือนกันนะความเพียรนะ เออเพราะนั้นเพียรพยายามมันก็ต้องเป็นดาบสองคมอีกเหมือนกัน เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราคิดดูให้ดีแล้วนะ นะพระพุทธองค์เน้นเรื่องสัมมาทิฏฐิไปในทางที่ถูกต้องนะ เออถ้าว่าในทางที่ผิดเนี่ยแปลว่าเสียหายเนี่ยเราต้องแยก แยกให้ออกนะคำว่ากรรมกรรมก็เหมือนกัน คำว่ากรรมเขานั่นก็คือการกระทำนะ อย่าไปทำกรรมนะเราก็เลยคิดว่ามันจะไปทำกรรมชั่วอย่างเดียวไม่ใช่นะ คำว่ากรรมคำนี้ก็คือแปลเป็น ยืนเป็นสองคำต้องขยายออกไปอีกว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าเราทำกรรมดีคือการกระทำกรรมคือการกระทำเราก็ทำความชั่วหรือเราเรากระทำความดี ถ้าเราก็ทำความดี เเรียกว่ากุศลกรรม ถ้าเราทำกรรมชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม มีอะนำหน้าด้วยนะ อกุศลกรรมคือกรรมชั่ว นี่แหละกรรมชั่วนั่นคืออะไร บรรยายไปเลยไม่มีที่สุดติดคุกติดตาราง ไม่รู้มาตราที่เท่าไหร่มาตราที่เท่าไหร่แต่ติดคุก ไปถามดูก็แล้วกันนะ เออ มันมีมากมายเลยกรรมชั่วนะ กรรมดีก็เหมือนกันนะ ที่เด่นรับยศถาบรรดาศักดิ์ เออ มั่งมีสีสุขร่ำรวยมากมายมหาศาลเหมือนกันอันนี้คือกรรมดีที่เราได้กระทำไว้นะ นี่แหละกรรมดีกับกรรมชั่วมันแยกกันอย่างนั้นนะศรัทธาญาติโยม พอตายไปแล้วก็กรรมชั่วก็ลงนรกกรรมดีก็สู่สวรรค์ชั้นฟ้าไปนะเนี่ย นี่แหละ พอนี้คือคือกรรมคือกันกรรมคือการกระทำจำแนกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ไปสู่คติภูมิของใครของเรา เราจะทำกรรมดีแล้วเราเราจะทำกรรมชั่วนะ เราก็ต้องมองดูของเราอีกเหมือนกันแต่ละคนนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะวันที่ วันที่แปดวันอาสาฬหบูชานะวันที่เก้านะ เป็นวันอธิษฐานพรรษาแต่โดยมากเราจะ ทำบุญวันอาสาฬหบูชามารวมกันนะ คือวัน ขึ้นแปดค่ำ เงินวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันอาสาฬหบูชาคือวันที่แปด วันที่เก้าเนี่ยเป็นวันอธิษฐานพรรษาของพระสงฆ์ ใครจะตั้งจิตอธิษฐานยังไงก็นั้นมาตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระประธาน ในวัดของหลวงพ่อพระวัดพระอุดมพระพุทธอุดมมงคล ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่ ในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะทำอะไรนะ ไปในทางที่ดีที่ถูกต้อง นั่นเป็นบุญเป็นกุศล ในเมื่อออกพรรษาแล้ว ก็มากราบพระพุทธปฏิมาอีกพระพุทธอุดมมงคลเออผู้ข้าข้าพเจ้า ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ในพรรษาข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันข้าพเจ้าทำสมบูรณ์แล้ว ด้วยบุญด้วยกุศลที่ข้าพเจ้าได้ประกอบคุณงามความดีในพรรษานี้ขอให้เป็น เครื่องเกื้อกูลหนุนข้าพเจ้า คำว่า กิจการงานหรือว่าธุระการงานสิ่งไหนทั้งปวงที่ข้าพเจ้าไม่พึงปรารถนาก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีอย่าได้มีอุปสรรคนะ เราจึงมาขอพรจากพระพุทธปฏิมา พอเราทำดีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าปุบปับมาขอพรขอพร ไปกินเหล้าที่ไหนมาก็ไม่รู้หัวฟัดหัวเหวี่ยงไปกราบพระเก้าวัดฮะ มันจะมีประโยชน์และกราบก็กราบผิดๆถูกๆอีกต่างหาก <laughs> กราบนึกอะไรก็ไม่รู้นึกถึงตุขวดเหล้าก็ไม่รู้ตอนที่กราบนะ ไม่ได้ไม่ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆอีกต่างหากนะ เออนี่แหละ เพราะนั้นพวกเรานะทำความดีก่อนจึงค่อยขอพรนะ ไม่ใช่ว่าปุบปับไม่จะขอพรด่าไปเลยไม่ได้นะ <coughs> รับพรในที่นี้เนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ คายโยโก ภาวะอภิวันทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน
สุขัง ภาลัง
กะโตเวปัสสนานัง
อากังธัมมังวิชานตัง อาเกบุตเทปัสสนานังดากินเยอนุตตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรากุปัสสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวะอากาปโตปโมนติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต